สวัสดีครับผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ อ่าวันนี้เราก็อยู่ในแปลงขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับ พอดี อ่าเมื่อคืน เอฟ ซี โทรมาถามในเรื่องการตอนกิ่งนะครับว่า เนี่ยคุณตั้มเขามีกิ่ง อ่า ฝอยๆเล็กๆออกมาอย่างเงี้ยเราสามารถทำการตอนได้ไหมนะครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราไม่ต้องเอาไว้เลยนะครับ เราดึงทิ้งไปได้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ ดึงทิ้งไปได้เลย นะครับ นี่นะครับ กิ่งที่เราจะทำการตอนน่ะ เขาจะต้องออกจากกิ่งกลางตัวนี้เท่านั้นนะครับ พออันเนี้ยเขาได้อายุอีกสักหน่อยนะครับ เราก็จะตัดกิ่งกลางนี้ทิ้งนะครับ ให้อยู่ในป้องแรกนะครับ ให้อยู่ในป้องแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วอ่ะทีนี้เขาก็จะแตก แตกข้างออกมานะครับ แตกข้างออกมา ต้องเป็นข้างที่ออกจาก อ่า กิ่งกลางเท่านั้นนะครับ เขาก็จะออกซ้ายขวานะครับ ทีเนี้ยเราถึงจะทำการตอนนะครับ นี่ครับ พอเขาออกมาซ้ายขวาจากกิ่งกลางแบบนี้แล้วนะครับ เราถึงจะทำการเอาขุยมะพร้าวไป ทำการตอนหรือมัดนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับที่ รากเขาเริ่มออกแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้าอย่าไปเข้าใจผิดว่ากิ่ง ข้างที่เราตอนนี้ออกมาจาก กิ่งข้างๆเขาไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นออกจากกิ่งกลางเท่านั้นนะครับ นี่นะครับครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับ เคล็ดลับดีๆนะครับ วิธีการตอนกิ่งไผ่นะครับ ขอบคุณครับ